สุกินี่ แกงเขียวหวานใส่ไก่นะคะ อันนี้เนื้อไก่ สุกี้นี่ มันเป็นบวบของญี่ปุ่นเลยจ้ะ สมศรีก็ว่ามันลำนี่นะ กิ๋นเหมือนแตง เหมือนแตงกวาเนาะ อันนี้สมศรีจะแกงเขียวหวานนะคะ กะทิก็มีกระป๋องเดียว เป็นกะทิของฝรั่งเนาะ มันก็จะไม่ค่อยมันเท่าไหร่ สมศรีจะใส่กะทิลงไปเลยเจ้า ใส่พริกแกงลงไป แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะปรุงเครื่องเลยนะ ก่อนที่จะเอาเนื้อไก่กับบวบลงใส่ทีหลังเนาะ ใส่ชูรสลงไปเจ้า ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วแต่ความชอบนะคะ ผัดพริกแกงให้พริกแกงละลาย เสร็จแล้วก็ใส่ไก่และบวบ ใส่ไปพร้อมกั๋นเลย เพราะว่ามันจะได้สุกพร้อมกั๋น ไก่ไม่ต้องแกงนาน เพราะว่าเดี๋ยวมันกระด้าง เดี๋ยวมันแข็ง สมศรีจะใช้ไก่สะโพกไก่นะคะ ใส่วิปปิ้งครีมลงไปนิดนึง เพราะว่ากะทิมันไม่พอ แค่นี้ละเจ้า ตอนหม้อแกงเดือดก็ไม่ได้ ลืมกดกล้องเจ้า อันนี้หม้อแกงสุกแล้ว <laughs> ตักราดข้าวของจาคอบเลย ไม่ได้ใส่โหระพานะคะ ไม่ได้ใส่พริก เพราะว่ามันเผ็ดแล้ว ก็ใส่โหระพา จาคอบไม่ชอบกิน เสร็จแล้วเจ้า ตักไปหื้อจาคอบราดข้าวไปเลย ทำแบบง่ายๆ สไตล์สมศรีนี่แหละเจ้า นี่แหละ แกงซูกินี่ใส่ไก่นะคะ มันสุกแล้วเนาะ ตะกี้สมศรีใส่น้ำป๋าลงไปนิดนึง แค่นั้นแหละเจ้า นี่เจ้า ไปหื้อจาคอบกิ๋น แกงเขียวหวานไก่ อาจจะทำงานหรือว่าจะกินข้าว
อร่อย
อร่อยเหรอ
Yeah.
Chicken very nice.
Yeah.
But
This one you use many times before, right? Yeah. Tastes good.
Chicken อร่อยนะ I think.
Little bit เผ็ด, sweet, nice.
เผ็ดเหรอ
A little, no, no, no.
But I think okay.
A strong taste.
If not เผ็ดไม่อร่อย
Yeah.
<laughs> เจ้าเขาบอกเผ็ดนิดหน่อย
Yeah, นิดหน่อยเผ็ด
มันใส่ใบโหระพานะคะ เพราะว่าแกมันชอบกิน แกบอกกินมันแฮง